But it's absolute. Absolute.
ตรงไหนเนี่ยงง
ตอนนี้เราอยู่ที่นัมซานทาวเวอร์ซึ่งหากันไม่เจอแล้วตอนนี้
คือหาป้ายคำว่านำซานทาวเวอร์ได้ไหม
นะครับ นี่ ปุ๊บปั๊บทัวร์ครับทัวร์ทริปสุดท้ายปุ๊บปั๊บทัวร์อันนี้เดินจนขาลากครับตั้งแต่เมียงดง
กลับไปตีลังกาหลังดีแน่นอน
อะไรนะ
กล้ามขาขึ้น กลับไปพี่พลอยตีลังกาหลังได้แน่นอน
แน่นอนนะวิ่งเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศของนัมซานทาวเวอร์ให้ดูนะครับซึ่งจริงๆแล้วเขาก็จะเป็นแบบคล้องกุญแจอะไรอย่างเงี้ยนะตรงนี้นะครับแต่ว่ามันอยู่ใกล้ที่พักนี่แหละประมาณ 3-4 โลก็ พาเด็กเดินนั่งแท็กซี่มาใกล้ๆนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะขึ้นไปหรือเปล่านะ ฝนตกนิดนึงนะตอนนี้ นัมซานทาวเวอร์ นี่ มองไกลๆก็จะเห็น อันนี้ผมเคยขึ้นไปแล้วนะครั้งหนึ่ง ข้างบน ก็จะเป็นวิวบนภูเขานัมซานนะครับ วิวมองไปก็จะเห็นบรรยากาศของกรุงโซลนะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นข้างบนไปนิดนึง <laughs> นะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ park นะครับถ้าส่วนของข้างบนนี่รู้สึกว่ามันจะต้องเดินขึ้นไปนะหรือว่ารถทัวร์พาขึ้นไป
โอ้ตก
โอเค ตอนนี้เราก็กำลังเก๊กท่ากันอยู่นะ ที่ วิวภูเขานัมซาน
ไปรถ
กับ ไปเราจะกลับไปมาทำไมเนี่ย <laughs> เอา
ถ่ายข้างนอกก็ได้ใช่ไหม
มาถ่ายใกล้ๆถ่ายที่โรงแรมก็ได้มองเข้ามาเนี่ย ไม่เป็นไรครับก็คือเป็นบรรยากาศ
กิโลนึงเองอ่ะ
เป็นบรรยากาศของภูเขานัมซานจริงๆก็เดินขึ้นไปได้นะครับตรงนี้แต่ว่าเนื่องจากเราปวดขานะก็เลย ไม่เอาดีกว่า ตอนนี้ครูอัพก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ <laughs> ไกลกันอยู่นะครับ ใช่เมื่อวานอ่ะเดินประมาณ3 รอบอ่ะเมื่อวานไปเอเวอร์แลนด์อ่ะ คือรอบแรกเล่นให้หมดใช่ไหมรอบ2ขึ้นมาแล้วก็มาเล่นซ้ำ
แถวอีก
รอบ3ก็ นั่งอะไรนะลงไปอีก
เคเบิลคาร์
แล้วก็ขึ้นมาใหม่กับโอ้
เล่นจนคุ้มอ่ะ
แต่ว่าเกิ้ลยังไม่ถึงเกาหลีนะเพราะว่ายังไม่ได้เล่นรถไฟเหาะ
แล้วคนอื่นอ่ะ
ผมก็ไม่ได้เล่นด้วยเพราะว่าอยู่เป็นเพื่อนไงน้องตัวคนเดียวไง
ทำไม เอ้าไม่บอกให้รอคนเดียวไม่เป็นไรโต
อันนี้เราก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับก็ลงมา ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวหารถกลับไป เมียงดงไปหากินชาไข่มุก แล้วก็ไปสนามบินนะครับ นี่ตอนนี้เราแค่ขึ้นมาตรง park นะ ไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะครับ อ้าวทำไมแท็กซี่มันไม่ให้ขึ้นข้างบนอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ขึ้นบนนะ
แต่รถทัวร์ให้ขึ้นใช่ไหมแต่ก็ไม่สุดนะรถทัวร์ก็ต้องเดินขึ้นไปเหมือนกันตอนนั้นนะ
เออรถบัส ตอนที่เราเดินขึ้นไปปะ
นะตรงนี้รู้สึกจะถูกกว่าตรงหน้าตึก YG นะครับ มีทุกอัลบั้มเลย นะอันนี้เป็นรวมนะเป็นดักก้อน NCT Dream มีหมดเลยนะครับ ยังเลย
กินนม
นี่ร้านอัลบั้มที่เมียงดง นี่เมียงดง CD Shop นะครับ นี่สายติ่งต้องมานะครับ ที่เมียงดงนะมีทุกอันเลย เยอะจริงนึกว่าหนังสือนะครับแต่ไม่ใช่หนังสืออัลบั้มเกม นี่รู้แล้วนะครับว่าของฝากจะ ซื้ออะไร เยอะมากเลยนะ นี่ครั้งหน้ามาเนี่ยใครจะฝากซื้ออะไรก็ ฝากได้นะครับ ตรงนี้รู้แล้วโอ้โหถ้าเราเดินมาตรงเมียงดงนะเรามาซื้อของฝากได้เยอะเลย ก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับก็กำลังจะนั่งรถไฟฟ้าไปที่สนามบินอินชอนนะครับอินชอน International Airport เราจะกลับไปสนามบินโดยรถไฟฟ้านะครับก็คงจบทริปกันไปเพียงเท่านี้เนาะเพราะว่าก็ถือว่าเหนื่อยมากๆแล้วนะครับสำหรับ7วันนี้ได้หยุดเดินบ้างไหมเนี่ย7วัน ไม่ได้หยุดเดินนะได้รองเท้านี่ กี่วอนนะครับ
160,000ครับ
160,000นะครับ Jordan Air นะครับนี่เป็นไงเดี๋ยวครั้งหน้าเก็บตังค์มาซื้อด้วยนะกันนะ Jordan Air นะครับโอเคเดี๋ยวคงจบทริปไปเพียงเท่านี้เจอกันอีกทีหนึ่งที่ประเทศไทยนะครับ ไปตอนนี้เรากำลังจะไปสำเพ็งกันนะครับ เฮ้ยวันนี้อะไรนะสร้างตำนานเยอะนะปะแปง ตอนนี้ถึงอินชอน International Airport แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินเพื่อกลับไทยแลนด์กันนะครับข้างนอกก็ฝนตกปล่อยๆนิดนึงนะครับที่อินชอน โอเคเดี๋ยวเราจะไปเช็คอินที่ F หรือเปล่านะครับ อร่อยไหมเกินชาไข่มุกเกาหลี ก็ ชาไข่มุกเกาหลีอร่อยไหม ถ้าได้กินบนรถไฟฟ้าได้นะจะอร่อยมาก ชิวๆ เราบิน 2 ทุ่มนะครับ กลับ สองทุ่มครึ่ง เอ้ย สองทุ่มยี่สิบห้า ป่ะตอนนี้ หกโมงครึ่งแล้ว
สวัสดีครับ กลับไทย
ใจเย็นๆ
จะไม่อ้วกแล้วครับ แล้วจะไม่มึนหัวด้วย
จะรอดู
<chuckles>
ก็เวลา หกโมงครึ่งนะครับเราก็กำลังจะกลับอุดรในตาดำมากเลยเมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนเลยนะฮะ ก็ดีใจนะที่ได้กลับอุดรไปหาลูกหาเมียแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณ ทางครอบครัวด้วยนะที่ support นะครับในเรื่องของกำลังใจกำลังทรัพย์ ให้ได้พานักกีฬามาแข่งขัน นะครับก็ขอบคุณ พ่อแม่ของเด็กด้วยนะครับที่ส่งเสริมลูกนะครับให้ได้ไปหาประสบการณ์ซึ่งมันไม่ได้ไปหากันง่ายๆนะประสบการณ์ในแข่งขันต่างประเทศนะครับแต่ก่อนนี่ใครที่ไปต่างประเทศนี่ต้องติดทีมชาตินะครับก็เดี๋ยวกำลังจะกลับอุดรกันแล้วนะครับขึ้นเครื่องกันแล้วนะครับ ก็ถึงอุดรโดยสวัสดิภาพแล้วนะครับพบกันใหม่ปีหน้าไปอีกวะ ปีหน้าไปอีกวะ ขอเก็บตังค์ก่อนนะ ไม่ไหวนะครับหมดตังค์ไปเยอะมากเลย เดี๋ยวปีหน้าเจอกันใหม่โอ้ตอนนี้สภาพแบบดูไม่ได้เลยนะครับบ๊ายบาย จบทริปแล้วจบทริปแล้ว